แม่เต่าอักษรย่อพระเอกชื่อดังพากินกรุบกินกริบขึ้นคอนโดอย่างนี้ใครคะแม่
ก็เป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่กำลังโสด
อ้าวแม่รู้ด้วยเหรอว่าเขาคือใคร
เอ้าไม่รู้ไม่รู้ได้ไงอ่ะอ่านใครๆก็รู้กันทั้งนั้น
ทำไมคะ ว้ายยังไงคะแม่ไหนลองเล่าหน่อยสิ
เอ อ อักษรย่อก็นี่แหละก็เป็นพระเอกหล่อนิสัยดี
ค่ะ เออ
เพิ่งโสด
เพิ่งโสดเลยเหรอแม
เพิ่ง่โสดเอ
อืม
อเขาก็จะมี คอนโดแถวเขามีคอนโดเยอะนะน้องคนนี้เป็นคนที่ชอบซื้ออสังหาเยอะโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมซื้อไว้หลายที่
ค่ะ อ่า ค่ะ
ย่านนวมินทร์
นวมินทร์
ใช่ค่ะจะเป็นคอนโดหนึ่ง
ค่ะ
พอดีเนี่ยเพื่อนสาวเนี่ยอยู่ข้างห้องพระเอก
อ๋อ
แล้วก็แบบว่าเอ๊ะก็เห็นผู้หญิงนอกวงการเนี่ยมาบ่อย
เขาจะมาคุยธุรกิจอะไรกันหรือเปล่าคะแม่คะ
โอ้ก็มาคุยธุรกิจมาคุยธุรกิจ
อ่า
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยก็มากันคนละรอบแต่ว่าทุกรอบเนี่ยก็จะมาจบที่หน้าห้องพระเอกหมดเลยทุกคน
ค่ะ